เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมพร้อมการจัดทำประชาคมรับฟังความคิดเห็นในชุมชนร่วมแรงเพื่อการก่อสร้างทำลำเหมืองสาธารณะเพิ่มเติมค่ะ
ณ ที่ทำการชุมชนร่วมแรงเขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรี พร้อมนายสุวิทย์คามนีวงศ์นายไกรสอนกิจการ นายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรี นายไตรศักดิ์บุญยเสรณีประธานสภา นายบรรจงมาคงรองประธานสภา เลขานุการนายกที่ปรึกษานายกสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครแม่สอดและตัวแทนบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างลำเหมืองสาธารณะในโครงการก่อสร้างรางระบายน้ำลำเหมืองสาธารณะ โครงการต่อเนื่องที่ 2 จากบริเวณสะพานชุมชนร่วมแรง ไปสิ้นสุดยังลำเหมืองสาธารณะบ้านหนองบัว โดยทางประธานชุมชนร่วมแรงนำชาวบ้านในชุมชนเข้ารับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ก่อนจัดทำประชาคม โดยมีการแนะนำตัวคณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด และตัวแทนบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างลำเหมืองสาธารณะ ในโครงการก่อสร้างรางระบายน้ำลำเหมืองสาธารณะ โครงการต่อเนื่องที่ 2 พร้อมทำการชี้แจงถึงรายละเอียดแบบแผนงานก่อสร้าง รางระบายน้ำลำเหมืองสาธารณะ โครงการต่อเนื่องที่ 2 ที่มี 2 รูปแบบอาทิลำรางสาธารณะรูปตัวยูซึ่งได้มีการก่อสร้างไปก่อนหน้านี้แบบลำรางสาธารณะรูปตัวยูโครงการที่ 1 และลำรางสาธารณะรูปตัววีเป็นลำรางสาธารณะรูปแบบของชลประทาน ซึ่งในที่ประชุมได้รับฟังความคิดเห็นและได้รับผลประชาคม ในที่ประชุมเป็นเอกฉันท์ให้มีการจัดสร้างลำรางสาธารณะรูปแบบตัวยูในโครงการที่ 2 และโครงการที่ 3 ต่อไป